เอ่อเป็นพวกโถสุขภัณฑ์
ครับ บ่อขี้
ใช่ แล้วก็เป็นพวกรางน้ำที่ว่าล้างมือล้างมือครับ ก็จะมาลงตรงนี้ อันนี้จะเป็นห้องครัว อันนี้จะ grease trap ก็จะเป็นพวกไขมันนะพี่ พวกล้างจงล้างจานจะมีคราบคราบเลือดคราบอะไรอย่างเงี้ย สมมุติว่า เป็นคราบเลือดพวกคราบไก่เลือดไก่อะไรพวกเนี้ยครับมันจะเป็นไขมัน
อา อา ครับ
มันก็จะลอยตามช่องนะครับ แล้วก็จะมาบ่อพักนี้
ครับ
ไอ้บ่อเนี้ยก็จะมีไขมันเยอะหน่อย
ครับ
ไขมันจะไขมันจะแข็งหน่อย
แค่ อ่าใช่ครับ ถ้าปล่อยนาน ถ้าเราปล่อยไว้นานอ่ะมันจะ
ถ้ามันสะสมนานๆอ่ะ
อ่า
แข็ง และและถ้าพี่ไม่หมั่นไม่หมั่นมาดูอ่ะ มันก็อาจจะหลุดมาตรงนี้ก็ได้ ถ้ามันเยอะเกินนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นบ่อ บ่อก็คือบ่อตัวเอ่อบ่อเกอะ
ครับ
ก็คือรับน้ำมาจากอาคารเลย ก็จะมีพวกขี้อุจจาระ อันเนี้ยผมไม่มั่นใจว่าพวกท่อพวกเนี้ยพี่มีจากจากข้างบนนะครับ มีการกรองไหมพี่ว่า อันนี้คือโรงแรมป่ะครับ
ครับผม
เพราะว่าผมที่ผมเจออะพวกนักท่องเที่ยว
ผ้าอนามัยเหรอครับ?
ผ้าอนามัยก็มีพี่ถุงยางก็มี
อายาง ถุงยางอา
อืม
ใช่
ก็จะมีถุง
อืม
ถุงให้แหละครับ ไอ้พวก ไอ้ของพวกนี้
ตรงนี้เปิดไหนวะเนี่ย
แต่เขาส่วนมากไม่ทิ้งใช่ไหม
ผมไม่ใส่แล้วครับมันมีหลุดมาอยู่แล้ว
ไม่ทิ้งใช่ไหม?
ใช่ครับ
อ่ามีมีหลุดมาอยู่แล้วเขาไม่ทิ้ง
ตัวนี้ฝาไหนฝา
ยากยากเลยครับ
หลักฐาน
ตัวนี้ต้องเปิด
เออ
อืมอ่า
ครับ อันเนี้ยอันนี้ก็ดู
อา ครับผม
อันนี้จะเป็นบ่อเกิดครับพี่จะมีพวกขี้อะไรอย่างเงี้ย
บ่อเกรอะครับผม
แล้วก็น้ำจะ overflow มาช่องนี้
ครับ
อันนี้ช่องปรับสภาพน้ำครับ จะมี ejector คอยตีสมมุติว่าขี้ไหลออกมาครับ มันยังเป็นก้อนใหญ่ๆนะพี่ ถ้าพูดกันตรงๆนะ
ครับผม
แล้วก็ ejector ตัวเนี้ยครับ ก็จะตีตีน้ำ
ตี ครับผม
น้ำก็จะกระเพื่อมไปโดนอุจจาระอุจจาระก็จะแตกตัวเป็นเม็ดเล็กๆอะครับ
ครับผม
เติมอากาศ
ครับ แล้วก็พอพอเสร็จแล้ว ปั๊มตัวเนี้ยก็จะคอยสูบ
ครับ
คอยสูบครับ สูบไปหาฝั่งนี้ก็คือจะเป็น
อันนี้ถ้าเรียกง่าย ๆ เป็นบ่ออะไรครับพี่บ่อ
บอกเกอะเหรอ
บ่อปรับสภาพน้ำครับ
บ่อ ปรับสภาพน้ำ
เอาตอบ
ครับ อันนี้บ่อเกิดปรับสภาพน้ำ
ทางนี้บอกเกอะ
ครับผม
อันนี้บ่อเติมอากาศครับจะมี
เติมอากาศ
ejector เหมือนกันนี่ครับ จะเป็นปากแตรแล้วจะมีหัว silencer พี่นี่ครับ ที่อยู่ตรงนั้นนะครับ
อ๋อเป็นเติมอากาศใช่ไหมครับ?
เดี๋ยวตอน test run จะรู้ว่ามันดัง
ครับ ก็คอยตีน้ำก็ไอ้ช่องเนี้ยครับ จะเป็นช่องที่จุลินทรีย์อยู่ ก็คือเราจะเติมอากาศให้เขาครับจุลินทรีย์ก็มีชีวิตเหมือนกัน
ครับ
มันจะคอยกัดกินสิ่งปฏิกูลนะครับ
ครับผม อันนี้เติมให้ใช่ไหมครับ?
พี่จะเอามาเติมให้ผมใช่ไหมจุลินทรีย์นะ
อันนี้ไม่ทราบเลยครับ
เราต้องหมักเติมเอง
เอาไว้
อาจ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 ตอนเซตน่าจะมีมาเติมให้นะครับ
แปลว่า
ครับ
แต่ว่าตอนเนี้ยเติมไปก็ไม่มีผลพี่ เพราะว่าอาคารพี่ยังไม่ได้เปิด
เพราะว่าเรายังไม่ ครับผม
ยังมันยังไม่มีคนใช้
ครับครับ
แต่ว่าถ้าเติมก็คือเติมบ่อนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ เติมบ่อนี้ครับ
เติมบ่อเดียวกับอัดอากาศ ใช่ใช่ที่เติมอากาศอะเพราะว่า
ใช่ครับเติมบ่อบ่อเติมอากาศ
เออ
เชื้อมันต้องการ
อากาศหายใจ
ออกซิเจน
ใช่ครับออกซิเจน
อ่าถูกครับ
แล้วก็พอพอเติมอากาศเสร็จใช่ไหมครับ น้ำก็จะมา overflow มาช่องนี้
ครับ
น่าจะช่องนี้หรือเปล่า
เออ
ไม่ใช่ท่อนี้
ท่อ
นี่
น่าจะท่อนี้พี่
เนี่ย น่า
ท่อใหญ่ท่อใหญ่
อันนี้ป่ะพี่
ครับ
ท่อใหญ่
อ่า
มาหาตกตะกอนตกตะกอนจะมี
แสดงว่า ไม่มีปั๊มดูดแต่ว่า
มีรางครับมี
ไม่มีไม่มีใช้
เป็น
ท่อเขาเรียกว่าเว้นนะครับ
self flow
อ่า
เวียเวีย
มันจะเอาเอาเวียโทษทีครับโทษที มันจะมีเวียครอบอะครับ น้ำจะมา เพราะว่าการตีอากาศตรงเนี้ยครับเอ้ยการเติมอากาศตรงเนี้ย มันอาจจะมีอุจจาระมาด้วยเหมือนกันเศษเล็ก ๆ จะมาตรงเนี้ยครับ มันจะกั้นไม่ให้อุจจาระตรงเนี้ยออกไป พอนานๆเข้าครับ น้ำมันก็จะนิ่งถูกไหมครับ
ครับ
น้ำนิ่ง แล้วก็อุจจาระมันจะเป็นตะกอนหนัก มันก็จะตกลงไปข้างล่าง
ครับ
แล้วตัวตรงล่างครับ
เขาไป
จะมีปั๊มอยู่ ปั๊มตัวเนี้ยครับ
เขาไป
จะคอยสูบ
เล็กๆนี่ครับตามนี้เลย
สูบไปไหนครับ
ใช่ครับสูบสูบไปนี่ครับบ่อพักตะกอน
สูบกลับ สูบกลับมา
อืม
แล้วก็สูบกลับมาด้วยครับ กลับมาเติมอากาศ ก็เพื่อให้ให้มีอาหารให้จุลินทรีย์กัดกัดตัวมันเอ่อกัดมันอีกครับ
มันมัน
ให้มีอาหารให้มันนะครับ
เดี๋ยวนะพี่
ครับ
ปั๊มมันไปสองทาง มาทางนี้ด้วยแล้วก็ทางนี้ด้วย
ใช่ครับ อันนี้บ่อบ่อเก็บตะกอนนะครับ
อันนี้คือดูดกลับเพื่อมาเติมอากาศอีก
ครับ อ่า เพื่อให้มาเป็นอาหารของจุลินทรีย์อีกครับ
อ่า โอเค แล้วก็
ไอ้ไอ้ปั๊มตัวนี้มันจะอยู่ข้างล่างใช่ไหม
ดูดมันเป็นตะกอนดูดไปเป็นตะกอน
ใช่ครับ
ไอ้ปั๊มตัวนี้ที่ดูดกลับมานี่จะอยู่ข้างล่างที่พื้นนู่นใช่ไหม
ใช่ นี่นี่ดู
อันนี้ชุด
ใช่ครับมันจะอยู่ข้างล่างเลยครับ
แบบ อาจารย์เออดูแบบดูแบบนี่
ตัวนี้
เนี่ยครับมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ
นี่คือหัวปั๊มนี่คือหัวปั๊ม
จะเป็นรางตะกอนมันก็จะตก มันก็จะกลิ้งเนี่ยครับ กลิ้งลงไปตรงเนี้ย มันก็จะเป็นอยู่ผิว
มันจะเป็นรูปคล้ายๆ taper
ครับผม
ๆเป็นตัววี
กันกระเพื่อม
อ่าการ
กันไม่
ครับ
กระเพื่อม
ให้น้ำมันกระเพื่อม
ตัวนี้เป็นเลสใช่ไหมครับเลสครอบ
ใช่เป็นเลสใช่ครับกันกระเพื่อมก็คืออยากให้ตะกอนหนักตกไปข้างล่างไม่ให้ดูดมาข้างนอกครับ
แกนเลสครอบ
ให้น้ำมันนิ่งที่สุดตรงเนี้ย
ใช่
อ่าโอเค ให้พี่เขาต่อ
อ่าต่อครับ
ครับ แล้วก็น้ำน้ำก็จะ overflow มาตรงนี้ overflow อันเนี้ยคือบ่อพักน้ำใสนะครับ บ่อพักน้ำใสก็คือ ก็คือผ่านการบำบัดมาทั้งหมดแล้วเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะ shoot ออกไปสู่สาธารณะ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่ามีรางอีกหรือเปล่าเพื่อพักแล้วก็ค่อยออกหรือว่า shoot ลงไปในบ่อ
บ่อสุดท้ายเป็นบ่อดักขยะ
บ่อรวมปะ บ่อรวมปะ
อ่าบ่อรวม
บ่อรวมใช่ไหม
ใช่รวม
ครับ
โอโฟมาปุ๊บ ปั๊มดูดออกสู่ทะ
ดูด สูบสูบออกข้างนอกครับ
ไม่ไม่ได้ดูดมานี้แล้วเนาะ
ไม่ไม่
ไม่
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 ไม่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 
ไม่ครับอันนี้ช่องนี้ช่องเป็นช่องเก็บตะกอนนะครับของ
อ๋อเก็บตะกอน
ที่ปั๊มสูบตัวตัวเนี้ยครับ สูบมา
ย่อยไม่หมดก็
อ่าอ่า
มานี่แล้ว
กลับไป
อ๋อ
ก็มานี่
ไปใหม่
ปุ๊บ
เอาไปบำบัดใหม่อะพูดง่าย
ใช่ครับ
แล้วก็ปั๊มตัวนี้ก็คือดูดกลับไปไหนครับเนี่ยมีดูดกลับไหม
อันนี้ผมไม่ไม่ไม่มีนะครับ น่าจะต้องให้รถรถดูดซ่วมครับมาดูด
แสดงว่า <coughs> เราถ้าเราจะดูดก็คือมีดูดแค่ตรงนี้กับ
กิฟแท็บ
ๆอ่าบ่อบ่อเกิดอะ
กิทแท็บ อ่าโอเค ตรงนี้ก็คงไม่ต้องถูกไหมครับหรือว่าแล้วแต่
ถ้า ก็ต้องดูก็ต้องดูสภาพน้ำ
นานๆไป
อ่า
ใช่
นานๆไป
ใช่ครับ เพราะว่าพวกเนี้ยมันจะมีอุจจาอ่าถุงยางกับผ้า
มันหลุด
ถุงยางผ้าไหม
อนามัย
มันหลุดมันหลุดมาได้อยู่แล้ว
อ๋อรูหนึ่งสองสามบ่อสุดท้ายบ่อสุดท้ายคืออยู่ข้างตรงนี้
พวกเช็ดชู่ก้อนใหญ่
ต้องให้ถูก
ถูกไหมพี่
ๆ ครับครับ
อ่าโอเค
สุดท้าย เอาบ่อสุดท้ายคือบ่อนี้ครับ บ่อเก็บเก็บเอ่อเก็บตะกอนครับ
เก็บตะกอน
ใช่
ก่อน
แล้วระบบนี้ชื่อมันชื่อว่าอะไรนะครับ
บ่อนะ
ระบบของระบบตัวนี้ครับ
เออระบบตัวนี้เลยพี่ ชื่อ เพราะว่า เพราะเวลาผมทำทศสองผมต้องใส่ชื่อ
เลี้ยงสลัดหรือเปล่าลองลองถาม
ระบบตรวจอากาศมันมี
เออเดี๋ยว
คุณโยธินก็ได้เออ
ระบบอะไร
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมมาให้คำตอบนะพี่
ครับครับครับ
อ่า
เดี๋ยวผมขอเก็บไว้ก่อนแป๊บนึง
น่าจะเลี้ยง
เก็บไว้ก่อน
น่าจะเลี้ยงสลัด
อืมมันจะมีชื่อเป็น
เพราะว่าตอนตอนส่งงานทีเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีวิศวะมาพี่ อันนี้ผม
อ่า
เดี๋ยวผมเก็บเก็บคำตอบมาเดี๋ยวมาตอบพี่
เบื้องต้น อ่า อ่า
เก็บคำถามคำถามที่เก็บคำถาม
เดี๋ยวผมโทรถามเออเก็บคำถาม
นึกว่าเก็บคำตอบไว้
โทษโทษทีครับ
โอเค
อันนี้ผมมาเซตระบบให้เฉยๆแต่ว่าผมก็พออธิบายได้
ครับ ครับ
ครับ มีคำถามอะไรจะถามพี่เขาอยู่ไหม
โอเค เอาอย่าไปดู มีอะไรบ้างมีตู้มีอะไรบ้างมีเดี๋ยวลอง
อ่า
test ระบบดูอ่า
แล้วเออแล้วมีตู้
มีตู้มันจะมีหน่วง
อ่า
ตู้แต่ว่าตู้น่าจะได้
เวลาอะไรพวกเนี้ย
อ่า
เข้าไปแค่คนเดียวครับเพราะว่า
เอาคนเดียว
เรื่อง
ไหน
ไม้
เรื่องเรื่องการตั้งเวลาอันนี้พี่
เดี๋ยวผมเซตให้ครับ
มันเป็น timer ถูกไหมอันนี้คือพี่เซต
ใช่ครับเดี๋ยวผมมันเป็น timer ของพานาครับ
ครับผมเอ่อ
เป็นแบบ ถ้าไฟดับมันก็จะมีแบตในตัว ไม่ต้องไป
ปั๊มในสเปคเท่ากันไหมพี่
อะไรนะ
ปั๊มสเปคเท่ากันหมดไหม
ไม่เท่า
ไม่เท่ามีตัวเล็กตัวใหญ่
ใช่ครับใช่
ใช่ครับ
โอเคไม่ผมมองเรื่อง <laughs> เรื่องพลังงาน <laughs> ว่าผมจะเล่นกับตัวไหนได้บ้าง
หมายถึงอะไรนะครับ
ผมมองเรื่องพลังงาน
สเปคของพวกซัมปั๊มเนี่ยครับ
ว่าผมจะสามารถ run ช่วงกลางคืนอันไหนได้บ้าง
โอ้ไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้
ครับ
ต้องเป็น
มันฟู
ใช่แล้วผมผม
ตามพี่เลย
ทำงาน
ใช่ ผมจะเซตไว้ให้เลยครับ
อ่า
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 ผมจะเปิด auto ครับ มันจะมีการหยุดหยุดด้วย
อ่าโอเค
หยุดด้วยทำด้วย
อ่า
ครับ มันไม่ได้ทำงานตลอดทั้งวันยี่สิบสี่ครับ
ตลอดยี่สิบสี่
ไม่งั้นปั๊มก็พังเหมือนกันครับ
ครับ โอเค เข้าใจพี่ หลังจากนั้นคือถ้าสมมติเช็ดแล้ว พวกอย่างไดอะแกรมยกตัวอย่าง สมมติว่าปั๊มตรงนี้ให้ทำกี่ชั่วโมง อันนี้
เวลา
มันต้องมีให้
ก็เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเป็นหน้าตู้ให้ก็
หรือว่าผมต้อง
จดเก็บค่าไว้ป่ะครับ
อ๋อ
หรือว่า
ว่าว่า
เดี๋ยวอ๋อเก็บค่า Data เดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บให้ครับ
อ่า ใช่ ว่าปั๊มตัวเนี้ย
อ่า
รันกี่ชั่วโมงหยุดกี่ชั่วโมงอะไรเงี้ย
อ่าประมาณช่วงเวลาในการทำงาน
อ่าช่วงเวลากี่โมงสิบโมงเก้าโมงอะไรเงี้ย
ยกตัวอย่างของ blower อย่างเงี้ยอ่า
อืม
พี่จะให้ run กี่ชั่วโมงต่อวัน
อ่า
ช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้ได้ครับ
อ่า เพราะว่าหนึ่งบางทีเรื่องกลิ่นอะไรเงี้ยที่มันขึ้นมา
มันอยู่ที่สภาพน้ำด้วยนะ
อ๋อ ใช่ มันอยู่ที่สภาพน้ำมัน
เออสภาพ
ครับ
อยู่มันอยู่ที่
น้ำมันไม่
เพราะว่า
ไม่ตายตัว
เวลาไอเนี้ยอัดอย่างเงี้ย
อันนี้อันนี้ผมผมขอถามหน่อยครับไอตัว
กลิ่นมันขึ้น ครับ
ครับ
เว้นนะครับ
ครับเวท
ไปไปไหนพี่
ดาดฟ้าเลยอ๋อใช่ครับดาดฟ้าครับ
แต่ฟ้าโอเค แต่ว่าผมผมอาจจะตอนตอนเปิดเปิดห้องเปิดอะไรเงี้ยพี่ผมอาจจะให้อันเนี้ย
อืม
เปิดเปิดแบบทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงก่อนประมาณเดือนหนึ่งอะครับ
อ่า
ครับ
เพื่อให้ไม่มีกลิ่น ถ้าถ้าถ้าพี่ซีเรียสนะ
ทันแล้ว
ครับ
ถ้าพี่ซีเรียสก็คือเปิดเปิดไปเลย
ถ่ายไว้หมดแล้วเนี่ยอืม
ไม่ใช่ถ่ายแต่รูปนะ
ถ่ายถ่ายถ่ายตามเขาอยู่
ประมาณเอ่อเปิด manual นะครับ ให้มันทำงานไปประมาณเดือนหนึ่งครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าถ้าไม่มีกลิ่นก็เปิด auto ได้พี่เซ็ตไว้ให้เพราะว่า
แต่พี่เข้าไปดูกับเขาก็ได้เขาบอกเข้าได้คนเดียวอะ
ไว้ใจพี่ขนาดนั้นเลยบอก
เอาอันนี้เข้าไปถ่ายด้วยไง
ถ้ามันบีบแบบว่ามีกลิ่นเยอะๆอย่างเงี้ยปั๊มมันไม่ค่อยทำงานเงี้ยครับมันกลิ่นมันทะลักมาหมดครับ
ไม่แล้วนะถ้าถ้าถ่ายพี่ไม่มีคำถามใช่เหรอ เออ พี่ตั้งใจถ่ายไป
ก็จะมีแค่ตั้งเวลาก็คือจะมีแค่ชุดนี้ถูกไหมครับ
มันจะ ลำบากนะ
นอกนั้นก็คือเป็นลูกลอย
อ่ามัน
มีหลายตัวนะ
มันมีหลายตัวครับ timer
เออเดี๋ยวไปดูหน้าตู้ก็ได้ผมจำได้ไม่ได้เหมือนกัน
อ่าอ่า ครับ
ไอตัวท้ายบอกท้ายลูกลอยแน่นอน
เดี๋ยวอลงกรณ์เข้าไปกับพี่เขาก็ได้ ตอนที่พี่เขาตั้งเวลาก็สมมติว่าเป็นปั๊ม AJ7 อ่าเวลา
ถ่ายวีดีโอไว้นะ
อ่า.
ถ่ายวีโอไว้ด้วย
เวลาเท่าไรถึงเท่าไรอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนะ
อ่าเพราะว่าเราจะได้มาทำตาราง
อืม
ตึ๊ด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 แล้วมาคิดค่าไฟว่าไอ้เนี่ย
อืม
ระบบนี้มันอะไรประมาณนั้น
กินใช้ไฟกี่หน่วย
อืม เพราะว่าเราเราต้องได้ทำส่งให้กับทส
ใช่ครับเพราะเราต้องรู้สเปคมอเตอร์ด้วย
อืม โอเค
ไอ้ตู้ไฟเล็กนี่บอกเกี่ยวผม